ในที่สุดก็มาสักทีครับสำหรับภาคต่อ part ที่ 2 ของมหากาพย์ที่ทุกคนรอคอยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับสำหรับ Rebel Moon ผลงานไตรภาคสุด epic จากผู้กำกับมือทอง Zack Snyder ครับแต่เรียกว่าไตรภาคไม่ได้ซะด้วยนะครับ เพราะว่าพี่แซคของเราเนี่ยวางแผนสำหรับ Rebel Moon เอาไว้ถึง 6 ภาคเลยทีเดียวนะครับ ดูกันให้ตาแฉะกันไปข้างเลย ดีใจแทนแฟนๆด้วยนะครับ ถามว่าผมดีใจด้วยไหมเนี่ยก็ขอเอาไปตอบในรีวิวก็แล้วกันนะครับ เชื่อว่าหลายๆคนคงดูกันแล้วแหละ สำหรับผมเนี่ยรู้สึกยังไงวันนี้จะมาแบ่งปันกันครับ กับ Rebel Moon Part 2 The Scargiver Review by mheemovie ครับ ตัวหนังเล่าเรื่องราวต่อเนื่องจากภาคแรกทันทีครับ หลังจากชัยชนะของคอร่าและคณะกบฏที่มีต่อนายพลแอคติคัส พวกเขากลับมาใช้ชีวิตอย่างสงบสุขที่เวล หมู่บ้านฟาร์มเล็กๆอันเป็นจุดเริ่มต้นของทุกอย่าง แต่ทว่าความสงบนั้นหาได้อยู่ยั่งยืนนัก นายพลสุดคลั่งที่ควรตายไปแล้วกลับยังมีชีวิตอยู่ เขาจะกรีธาทัพพร้อมกับยานรบระดับเดดนอตมาเพื่อบดขยี้พวกที่ต่อต้านให้สิ้นซาก และพาคอร่ากลับมาอย่างมาเธอร์เวิลด์ให้ได้ คณะต่อต้านที่ตอนนี้เป็นรองอย่างสุดกู่จะรับมือได้หรือไม่ ติดตามได้ใน Rebel Moon Part 2 The Scargiver ครับ ลืมภาพยนตร์รางวัลหรือว่าหนังอาร์ตที่ดูยากไปได้เลยครับสำหรับพวกเราแล้วครับนี่คือหนึ่งในภาพยนตร์ที่รีวิวยากที่สุดอย่างไม่ต้องสงสัย ในหน้าหนังที่มันเป็นแนวไซไฟแอคชั่นสงครามที่ดูเหมือนจะไม่ซับซ้อน ในหัวของผมเนี่ยมีแต่คำถามว่าทำไม ทำไม ทำไมผุดขึ้นมาตลอดระยะเวลา 2 ชั่วโมง 2 นาทีของ The Scargiver เรื่องนี้ครับ เอาความรู้สึกเพียวๆกันก่อน ผมไม่สนุกกับหนังเรื่องนี้ แต่ก็รู้สึกว่ามันโอเคกับ part แรกไหมก็ใช่ครับ แต่ยังมีบางส่วนที่รู้สึกหงุดหงิดยิ่งกว่าตอนดูภาคแรกซะอีกครับ มาเริ่มกันดีกว่าว่าทำไม แนวทางของภาค The Scargiver เนี่ยจะเป็นหนังสงครามไซไฟเหมือนเดิมครับ มีฉากรบเยอะขึ้น และคราวนี้เนี่ยก็ไม่ใช่แค่ฉากต่อสู้เล็กๆแล้วครับ แต่จะเป็นสงครามเต็มรูปแบบจริงๆ ถ้าจะให้เจาะลึกลงไปมากกว่านั้นเนี่ยก็จะเป็นสงครามแบบตั้งรับครับ ที่ฝ่ายตัวละครหลักของเราเนี่ยเสียเปรียบ ถ้าคิดไม่ออกว่าเป็นยังไงก็ลองนึกถึงค่ายบางระจันดูก็ได้ครับ น่าจะใกล้ตัวที่สุด หรือว่าจะให้โอเคกว่านั้นก็น่าจะเป็น Seven Magnificent ครับ หรือจะหนังระดับตำนานอย่าง The Lord of the Ring The Two Towers ก็ได้เช่นเดียวกัน การตั้งรับเป็นรูปแบบสงครามในหนังที่หลายๆ คนชื่นชอบครับ ความสิ้นหวัง การดิ้นรนเอาตัวรอดล้วนแล้วแต่เพิ่มความลุ้น และการมีส่วนร่วมของผู้ชมครับ เป็นแนวทางของหนังที่ทำให้คนดูเนี่ยอินได้ง่ายสุดๆ แต่มันก็มี checklist สิ่งที่ต้องทำให้ได้อยู่นะครับ นั่นก็คือตัวละครครับ มันต้องเป็นตัวละครที่ถูกเขียนมาอย่างดี มีเสน่ห์และพวกเราเนี่ยก็อยากจะเชียร์ตัวละครนั้นๆด้วย เอาใจช่วยให้พวกเขานั้นรอดไปได้ สังเกตนะครับพล็อตแนวสงครามตั้งรับเนี่ยมักจะมาหลังจากบทแรกที่เป็นการผจญภัยจบลงเสมอ เพราะนั่นจะปูอารมณ์ให้เราเนี่ยรู้จักกับตัวละครก่อนครับ เดินทางร่วมกับพวกเขา ก่อนจะส่งไม้ต่อไปยังฉากรบที่บีบคั้น สูตรสำเร็จสุดแสนจะคลาสสิกที่แทบจะการันตีว่าได้ผลเสมอครับ แต่ว่าไม่ใช่กับ Rebel Moon นะครับ ปัญหาเรื่องการปูเรื่องอันบางเบาใน part หนึ่งเนี่ย แม้แต่คนที่ชื่นชอบหนังภาคแรกก็ยังต้องยอมรับครับว่าในด้านการเล่าเรื่องของตัวละครเนี่ยมีปัญหาจริงๆ และจุดนี้ก็ขยายใหญ่ขึ้น เมื่อมันมาถึงสถานการณ์ที่ต้องใช้เรื่องความสัมพันธ์มาเป็นตัวขับเคลื่อนครับ ซึ่งทางทีมสร้างเนี่ยก็ดูเหมือนจะรู้นะครับใน The Scargiver เนี่ยหนังจะแบ่งเป็น 2 ส่วนชัดเจน ช่วงแรกจะเป็นการพยายามปูเรื่องใหม่อีกครั้งครับ ทั้งฝั่งคณะต่อต้านตัวหลักอย่างคอร่าเอง แม้แต่ความสัมพันธ์ของหมู่บ้านเวล แนวทางเนี่ยแม้อาจจะดูแปลกๆหน่อย ที่ต้องมาปูตัวละครซ้ำสองอีกทีนึง ทั้งๆที่นี่เป็นภาค 2 แล้ว แต่ผมก็คิดว่าเป็นแนวคิดที่ถูกต้องครับ ในเมื่อมันมีปัญหาก็ต้องซ่อมครับ แต่พอดูจริงในหนังเนี่ยมันกลับไม่ได้เป็นอย่างนั้นครับ การเล่าเรื่องในช่วงแรกของหนังเนี่ยก็ยังดูสเปะสปะไร้ความต่อเนื่อง เหมือนอยากจะหยิบจับอะไรใส่มาก็ใส่เลยครับ แถมคุณภาพของฉากช่วงนั้นเนี่ยก็น่าตั้งคำถามอีก ผมเคยบอกเสมอนะครับว่าตัวเองเนี่ยไม่มีปัญหากับฉาก slow ของแซกที่เขาล้อๆกันเลยแม้แต่นิดเดียวครับ อยากบู๊ slow ให้เราเห็นฉากสวยๆก็เอาเลยครับ เข้าใจได้ว่าอยากให้เห็นงานภาพชัดๆ มุมกล้องสวยๆ ความ symmetry ของฉากที่สุดแสนจะสมส่วน แต่พี่แซกเนี่ยต้อง slow ในฉากเล่าเรื่องด้วยเหรอครับ นี่คือคำถามครับ เราได้เห็นฉากเล่าเรื่องแบบ slow motion ในภาคนี้ ทั้งวิธีที่ชาวบ้านกำลังเก็บเกี่ยวธัญพืชแบบ <laughs> กูขอขับแบบ <laughs> วิธีที่ชาวบ้านกำลังเก็บเกี่ยวธัญพืชแบบ slow motion ฉากย้อนอดีตความทรงจำอันขมขื่นของตัวละครแบบ slow motion ผมเนี่ยถึงกับลุกยืนขึ้นแล้วตั้งคำถามว่า เฮ้ย พี่ทำไปเพื่ออะไรวะพี่ โอเคครับคำถามนี้เนี่ยมันจะน้อยลงไปอีกถึงขั้นอาจจะไม่มีเลยก็ได้ แม้จะ slow แต่ว่าถ้าการเล่าเรื่องนั้นมันดีแล้วก็ลงลึกพอ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่อีกครับบรรดาตัวละครฝั่งคณะต่อต้านที่แต่ละคนดูเหมือนจะเป็นตำนาน มีเรื่องเล่าเก่งกาจกลับถูกเล่าย้ำในภาคนี้ครับด้วยการล้อมวงเล่ากันแบบทื่อๆ ให้เวลาตัวละครละประมาณ 2 นาที เบ็ดเสร็จ 5 ตัวละครเนี่ยก็จบประมาณ 9 นาทีเท่านั้น ซึ่งไอ้ 9 นาทีนี้เนี่ยก็นับรวมระยะเวลา slow motion ด้วยนะครับ ซึ่งฉากเนี่ยจะเป็นการย้อน flashback แบบทื่อๆครับ ให้ตัวละครเนี่ยได้เล่าเรื่อง และแบบนี้เนี่ยมันจะเอาอะไรไปอินวะ ผมได้ดูแล้วรู้สึกว่า เฮ้ย มันแค่นี้ใช่ไหม นี่คือตัวละครสำหรับหนังเรื่องนี้ แล้วผมจะอินกี่โมงดีล่ะครับ แต่ก็ดูเหมือนว่านายพลไททัสเนี่ยจะไม่คิดแบบนั้นนะครับ พี่เขาซึ้งเว้ย เอาซึ้งก็ซึ้งอะน้ำตาไหลพรากขนาดนั้น แม้ตัวละครคอล่าเนี่ยจะพิเศษมีฉากเป็นของตัวเองที่ยาวหน่อยก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ แต่วิธีการนำเสนอของมันก็ยังชวนสับสน การเล่นท่ายาก ความเป็นศิลปะที่เอาอะไรใส่ลงไปมันก็ยุ่งเหยิงไปหมดครับ คือไม่ได้ดูแล้วงงนะครับ แต่ดูแล้วสงสัยว่าทำให้ทุกอย่างมันยุ่งยากวุ่นวายทำไมขนาดนั้น มันไม่ใช่แค่การ slow motion เท่านั้นนะครับที่ถูกแทรกระหว่างการเล่าเรื่อง ยังมีท่ายากมากมายที่ใส่เข้ามา บท dialogue แล้วก็ฉากสุดเชย ทุกอย่างมันประหลาดครับ มันดูเหมือนกับเรื่องที่เกิดขึ้นนั้นเกิดอยู่ในฝันมากกว่าจะเกิดขึ้นจริงซะอีก ทั้งหมดก็เลยทำให้ส่วนแรกของ The Scargiver ที่ควรจะเป็นการชดเชยสิ่งที่ขาดของ part แรกเนี่ย มันไม่เกิดขึ้นครับ คือเราเนี่ยพอรู้เรื่องมากขึ้นนิดหน่อยครับ แต่ความรู้สึกในการดูแล้วก็ความอินไม่ได้เพิ่มขึ้นแม้แต่นิดเดียว นี่มันไม่ใช่แค่แอคชั่นแบบแซกอีกแล้วครับ แต่การเล่าเรื่องก็ต้องเป็นแบบแซกไปด้วย มาว่ากันในส่วนที่2ครับที่เป็นฉากสงครามกันบ้าง ตรงส่วนนี้เนี่ยกินเวลาครึ่งหนึ่งของหนังทั้งเรื่องหรือประมาณ 1 ชั่วโมงเลยครับ ในช่วงแรกของหนังที่ปูเรื่องแท็กติกวิธีการรบเสียเปรียบทำให้ผมรู้สึกว่า ก็ดูมีหวังอยู่เหมือนกันนะ มีกลยุทธ์ที่จะใช้เนี่ยค่อนข้างฉลาดเลย แต่พอเข้าสู่ช่วงรบจริงแล้วครับ ทุกอย่างเหมือนถูกโยนทิ้งไป แล้วกลายเป็นการต่อสู้ตะลุมบอนไปซะอย่างนั้น ให้ตัวละครฝั่งฝ่ายต่อต้านเนี่ยได้โชว์ของ ซึ่งก็ดูไม่ได้โชว์เท่าไหร่ครับ นอกจากเนเมซิสที่โชว์การฟันดาบแบบ slow motion ตัวอื่นก็ดูแทบจะไม่ได้ทำอะไรครับ นอกจากยิง ยิง ยิง แล้วก็ยิงครับ ไปเรื่อยๆตามสถานการณ์เฉพาะหน้านั่นแหละ ฝั่งไหนกำลังได้เปรียบ ภาพรวมในสนามรบเป็นอย่างไร ผมดูไม่ออกเลยครับ ด้วยความที่ตัวละครมันเยอะ เหตุการณ์ก็ยิ่งถูกสลับไปตรงนู้นตรงนี้ที ความต่อเนื่องก็ขาดไปเลยครับ ทุกอย่างมันกระจัดกระจายเต็มไปหมด แต่ปัญหาหลักๆจริงๆเนี่ยมันก็กลับมาที่การเล่าเรื่องนั่นแหละครับ ฝั่งศัตรูของเราเนี่ยไม่รู้เลยว่าทหารจาก Mother World อะไรเนี่ย มันเก่งหรือไม่เก่งกันแน่ มีหน่วยพิเศษอะไรไหม แบบเดินเข้ามาแล้วเราจะต้องรู้สึกหวั่นกลัว และฝั่งเราเนี่ยมีแต้มต่ออะไรบ้างที่ต้องรักษาเอาไว้ห้ามเสียไปเด็ดขาด ลองนึกภาพในการรบของ The Lord of the Ring นะครับ อาจจะยกเรื่องที่ยิ่งใหญ่มาเทียบไปหน่อย แต่ว่าอยากให้เห็นภาพแล้วกัน พวกอูรุไฮครับ หรือว่าออกพิเศษที่โคตรแกร่งเนี่ยแค่เดินมาเนี่ยก็เสียขวัญแล้วใช่ไหมครับ ช้างอีก เห็นไหมล่ะครับ เล่าเรื่องด้วยภาพหรือคำพูดก็ได้ครับ แค่นี้เนี่ยก็ทำให้เราดูฉากรบได้รู้เรื่องแล้วก็อินมากขึ้นแล้ว ยังจำฉากปราการที่สมรภูมิเฮลดีฟป้อมฮอนเบิร์กอันแข็งแกร่งเนี่ยช่วยให้พวกอารากอนและพันธมิตรตั้งรับพวกออกได้นะครับ แม้ว่าจำนวนจะแตกต่างกันมหาศาล แต่ก็ไม่อาจจะครองความได้เปรียบได้จนกระทั่งมันมีออกเวนถือคบเพลิงเข้ามาครับ พุ่งเข้าไปในช่องว่างใต้กำแพงทำให้กำแพงนั้นระเบิดทลายลงมาครับ ฝั่งกองทัพพันธมิตรก็เริ่มแตกออก นี่แหละครับรายละเอียดของฉากสงครามชั้นดี ซึ่งถ้านำมาเทียบกับ Rebel Moon เนี่ยเราก็จะเห็นความแตกต่างชัดเจน ซึ่งผมบอกก่อนนะครับว่าผมเนี่ยไม่ได้คาดหวังว่ามันจะต้องเป็นระดับ The Lord of the Ring แต่การรบใน The Scargiver เนี่ยเราไม่ได้เห็นอะไรแบบนั้นเลยครับ เราเห็นแต่การยิงแบบ slow motion ที่ไร้ความหมาย การฟันแบบ slow motion ที่ไร้ความหมาย มันคือการตะลุมบอนแบบไม่มีแผนการใดๆ อย่างแท้จริงครับ นอกจากการฆ่าอีกฝั่งให้เหี้ยนครับ อย่าลืมว่าคณะต่อต้านคือเหล่าบุคคลระดับตำนาน นายพล ผู้นำปฏิวัติ เจ้าชาย ผู้สืบเชื้อสายนักรบ ทั้งหมดนี้เนี่ยคือวัตถุดิบชั้นดีที่พร้อมสำหรับฉากระดับ epic เลยนะครับ ฉากต่างๆก็สวยมาก production ก็ระดับ Triple A แต่พอมันไปรวมกับการปูเรื่องที่ปวกเปียก การเล่าเรื่องที่เน้นแต่งานภาพล้วนๆ ผลออกมาเนี่ยมันก็กลับกลายเป็นฉากลบที่ไม่ได้สัมผัสถึงความทรงพลังใดๆครับ ทั้งๆที่สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นจริง ๆ แล้วเนี่ยมันคือการรบแบบ Suicide Mission ชัดๆครับ มาพูดถึงตัวร้ายหลักของภาคนี้ ซึ่งก็ยังเป็นตัวละครเดียวกับภาคที่แล้วด้วย อย่างนายพลแอคติคัสโนเบิลกันบ้างครับ ผมค่อนข้างจะตั้งคำถามว่า อะไรที่ทำให้คนเขียนบทติดใจกับตัวละครนี้นักหนาครับ ถึงขั้นเอามาใช้รอบที่ 2 นอกจาก character เกรียนๆที่ชวนให้ชอบแล้วเนี่ยแอคติคัสก็ไม่ได้มีอะไรที่น่าจดจำนะครับ ความสามารถ การควบคุมอารมณ์ การอ่านสถานการณ์ การกระทำต่างๆของตัวละครนี้เนี่ยทำให้ผมสงสัยว่าพี่แกเนี่ยจับสลากได้มาเป็นนายพลของยานระดับทำลายดวงดาวหรือเปล่าครับ และภาคที่แล้วเป็นยังไง ภาคนี้พี่แกก็เป็นอย่างนั้นเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนแปลงเลยครับ ความรู้สึกตอนดูเนี่ยผมค่อนข้างจะงง เหมือนพี่แกเนี่ยจ้องจะดวลหนึ่งหนึ่งกับคอร่าอย่างเดียวทั้งนั้นอีกฝ่ายเนี่ยเป็นระดับทหารในตำนานลูกของอุปราชผู้ชั่วร้ายที่ยิ่งใหญ่ คือเองคิดว่าจะชนะจริงเหรอเพื่อน แต่ว่าฉากดวลในภาคนี้ก็ถือว่าโอเคกว่าภาคที่แล้วเยอะครับ เอาจริงๆผมชอบดาบเลเซอร์ของ Rebel Moon มาก มันดูเท่จริงๆครับ เวลาฟันแล้วมีคลื่นเนี่ยสวยจริงๆ แถมฉากดวลดาบไม่มี slow motion อีก อันนี้เนี่ยโคตรประหลาดใจครับ เป็นฉากที่ดีที่สุดของหนังก็แล้วกัน รวมให้ทั้งสองภาคเลยนะ จริงๆ ตัวละครคอร่าหรือว่าเอเทเลสเนี่ยน่าจะดีกว่านี้ได้อีกมากครับ ถ้าได้คู่ปรับที่คู่ควรที่ไม่ใช่ Atticus Noble อย่างแน่นอนครับ ต้องบอกว่านี่คือหนังกูสไตล์กู นี่คงจะเป็นคำพูดที่ Zack Snyder ไม่ได้พูดไว้ แต่คงจะอยากบอกมันผ่านหนังเรื่องนี้ครับ มันมีลายเซ็นของเขาอย่างชัดเจนครับ ตลอดระยะเวลา 2 ชั่วโมง 2 นาทีของหนัง ใครที่ชอบแนวทางนี้ก็คงจะเหมือนสวรรค์ครับ แต่สำหรับคนที่กลางๆอย่างผมเนี่ย The Scargiver เป็นจุดที่ทำให้ผมเริ่มตั้งคำถามจริงๆว่ามันต้องขนาดนี้เลยเหรอ สไตล์นั้นสำคัญกว่าการถ่ายทอดเรื่องราวให้ครบถ้วนจริงๆใช่ไหม อันนี้เป็นคำถามที่ทุกคนน่าจะมีคำตอบในใจของตัวเองแหละครับ ผมชื่นชอบ Zack Snyder จริงๆนะ ที่มุ่งมั่นจะทำหนังในสไตล์ของตัวเองออกมาอยู่เสมอ ไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรก็ตามครับ ไม่แน่เขาอาจจะมาก่อนกาลก็ได้ครับ สิ่งที่เขาทำในวันนี้อาจจะเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากๆในอนาคตก็ได้ใครจะไปรู้ครับ เพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมบอกเลยยังไม่ใช่ว่ะพี่ และผมก็ต้องบอกไว้ตามนั้นครับว่าไม่จอยกับ Rebel Moon Part 2 อีกเช่นกัน มันมีส่วนที่สนุกกว่าภาคแรกไหม มีครับ บู๊ก็เป็นบู๊จริงๆที่เยอะกว่าจริงๆนั่นแหละครับ เหมือนที่พี่เขาบอกไว้ แต่ก็ยังมีส่วนที่ดูแล้วชวนหงุดหงิดอยู่ไม่น้อยเหมือนกัน ลองเทียบกับความคาดหวังที่นี่จะเป็นมหากาพย์เรื่องใหม่ มันยังห่างไกลจากจุดนั้นไกลสุดๆเลยครับ คะแนนน่ะเหรอ มันก็ต้องเป็นคะแนน Zack Snyder ทับ 10 คะแนนอยู่แล้วครับ ต้องให้แบบนี้จริงๆ เพราะว่าหนังของเขาเนี่ยไม่เหมือนใครเลย แล้วก็ไม่มีใครอยากจะ แล้วก็คงไม่มีใครเหมือนเหมือนกันครับ จะมีถึง 6 ภาคได้จริงๆใช่ไหม อันนี้เนี่ยผมไม่ชัวร์เลยนะครับ ถ้ามีได้จริงๆเนี่ยต้องยอมใจทั้ง Netflix ที่กล้าให้งบ ไม่รู้สิ มาแวะดูคะแนนใน Rotten Tomato กันก่อนละกันนะครับ จะเห็นว่าฝั่งคนดูเนี่ยเยอะกว่านักวิจารณ์ใช่ไหม แม้จะเป็นมะเขือเน่าอยู่ก็ตาม เอ้ยแบบนี้เนี่ยมันไม่แย่ขนาดนั้นหรือเปล่า ผมตั้งคำถามกับประเด็นนี้เหมือนกันครับ แต่ว่าในกรณีของหนัง Zack Snyder เนี่ยผมไม่ได้เป็นอันนี้ผมไม่ได้พูดเองนะครับ เป็นกระแสจากต่างประเทศเป็นคนจุดประเด็นขึ้นมาว่า มีสิ่งที่เรียกว่า Snyder Bot อยู่หรือเปล่าครับ พวกเขาสงสัยว่ามีการทำ IO ชวนเชื่อให้หนังของแซกหรือเปล่า ทั้งใน Twitter หรือว่าเว็บไซต์รีวิวหนังต่างๆครับ ผมก็เลยลองเช็คด้วยตัวเองนะครับ ที่เว็บไซต์มะเขือดูเลย ลองกดไปประมาณ 10 คนครับ ที่รีวิวให้ 5 ดาวของหนังเรื่องนี้นะครับ แค่ 10 คนนะครับ จากที่เป็นร้อยๆคน ปรากฏว่าเกินครึ่งเนี่ยเป็น user ใหม่ ที่ไม่เคยรีวิวหนังเรื่องไหนมาก่อนเลยครับ นอกจาก Rebel Moon Part 2 The Scargiver เรื่องเดียวเท่านั้น แปลกไหมล่ะครับ ภาคแรกก็ไม่ได้ดู ดูแค่ภาค 2 อย่างเดียวด้วย ไม่ค่อยเจออะไรแบบนี้จากหนังเรื่องไหนมาก่อนนะครับ อันนี้ไม่ได้ชี้นำเอาข้อมูลมาฝากเฉยๆนะครับ ก็ยังไงก็ลองไปเช็คดูด้วยตัวเองได้เลยนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับภาคต่อของกบฏอวกาศเรื่องนี้ สนุกจริงหรือไม่เนี่ยต้องพิสูจน์ด้วยตาของคุณเองครับ อย่างที่บอกทุกครั้งว่า 10 ปากว่าไม่เท่าตาเห็นครับ ไปดูกันเถอะกับ Rebel Moon Part 2 The Scargiver นักรบผู้ตีตาใช่แล้ววันนี้ทาง Netflix ครับ